สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม Benny Historical Gamer นะครับขอต้อนรับสู่เกม Hero General นะฮะโอเค อันนี้ไม่ได้มาไม่อยากจะมายิงคนเท่าไหร่มาปั่นจักรยานเล่นนะครับผม ไม่มีอะไรมากนะครับ โอเคครับไปปั่นจักรยานเล่นกันเฮ้ยระเบิด โอ้ไปยังไงเนี่ยโอ้โหดงระเบิดเอ้ยเดี๋ยวตกสะพาน มีเฮ้ยนี่ข้างหน้ามีศัตรูอยู่เฮ้ยระวังระวังเดี๋ยวโดนยิง <laughs> เฮ้ยว่าไงเฮ้ยโอ้โหมึงปอจอจักรยานยิงกูเลย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวก่อนอย่ายิงกูอย่ายิงกู <laughs> เอาลงน้ำแล้วโอ้โห แม่งมาขัดขวางกูกำลังออกกำลังกายอยู่ แม่งออกกำลังกายอยู่โถ่เอ้ย โอเคไปปั่นตามเขาไปเลยไหมครับโอ้โหมึงปั่นลงไปได้ไงวะเนี่ยโอ้มาแข่งกันเปล่า <laughs> มีกดกิ่งเรียกด้วยเฮ้ย <laughs> ตกเหรอ ปั่นเล่นอ๋อ ไปเปล่าเฮ้ย <laughs> ไปเปล่า <laughs> เออมาเลย <laughs> รับศพตาเลยดูโดดจริง <laughs> เฮ้ยว่าไง เฮ้ยศัตรูมาลง เอ้โอ้ยโอ้ เกือบตายมาเฮ้ยมาปั่นกันต่อมา <laughs> ปั่นจักรยานเฮ้ยเอามึงจะพาลงน้ำทำไมวะเนี่ยไป แม่ง นั่นเฮ้ยมันขึ้นรถเอ้ยโอ้โดนอะไรวะโดน sniper M1 Garand โอเค spawn ใหม่ มาไหนครับเฮ้ยจักรยานอยู่ไหนเฮ้ยมาแล้ว โอเคมาเลยคนละคันมา เฮ้ย โอ้โห ไปเปล่า <laughs> โอเคไปด้วย ขึ้นรถหน่อย โอเคไป <laughs> มึงจะมาเยอะไปวะเนี่ยเฮ้ยว่าไง โอเค เอาไม่ไปอ่ะ ไปดิ <laughs> โอ้โหมันจะซ้อนสี่ซ้อนห้าเดี๋ยวตำรวจจับนะ <laughs> หน้าแม่งยังไงไม่รู้ โอเคครับมาชมวิวไปเรื่อยๆครับผม เดี๋ยวเราก็ถึงที่หมายแล้ว เฮ้ยโอ้โหมีคนซ้อนให้ด้วย แข่งกันเปล่า ข้างหลังก็จะไปด้วย เดี๋ยวพาไอ้นี่ไปตายครับเดี๋ยวดู เดี๋ยวพาไอ้นี่ไปตายให้ดู เอ้าจะลงทำไมวะ เดี๋ยวรับคนนี้หน่อยไปเปล่าไปเปล่า ป้าปะเนี่ยมึงเนี่ยไป เป็นอะไรมึงเนี่ย เฮ้ยมานี่ ใครจะไปกับผมมั่งไม่มีใครไปเราไปคนเดียวก็ได้มา โน่นศัตรู ไอโย ฮัลโหล ฮัลโหลเฮ้ยอย่ายิงกูปั่นจักรยานอยู่อย่ายิง ปั่นจักรยานหลอกล่อหลอกล่อศัตรูให้เกิดความสับสน อยู่นี่เว้ย <laughs> ตายกู โอเคครับมาเป็นอเมริกามั่งครับผมโอเคอเมริกานะครับรบกับแคนนาซีอ๋อ ด่านเดิมนี่หว่า <laughs> โอเค มันจะมาด้วยฮะโอเคเฮ้ยมานี่ดิ มานี่มานี่อยู่นี่ เดี๋ยวได้มีใครตกหล่นนะมานี่มานี่มาดิ ไปกับเราดีกว่า <laughs> ไป <laughs> เฮ้ยมานี่มานี่ เฮ้ยเดี๋ยวคนนั้นไปยังอ๋อช่างมันเถอะ โอ้โหถึงตรงที่ที่มันชุลมุนวุ่นวายแล้วนะเนี่ย ไหนศัตรูเฮ้ยอยู่นู่นอยู่นู่นมา เฮ้ยอย่ายิงกูมาปั่นจักรยานอย่ายิงอย่ายิงครับอย่ายิงครับอย่ายิงผมอย่ายิงผมผมมาปั่นจักรยาน ผมมาปั่นจักรยาน โอเคครับมันเป็นความอุตสาหะอย่างหนึ่งของทหารอเมริกานะครับที่เราต้องปั่นจักรยานไปเพื่อไปรบกับนาซีนะครับผม เนี่ยอย่างเงี้ย <laughs> โอเคครับเราจะตามคนนี้ไปเอ้ยโอ้โหมาจอดเป็นเสือซุ่มนี่หว่าโอ้โห เราขาลุยเราไม่ได้ขาซุ่มเฮ้ยมันอยู่นู่นแล้ว สร้างความสับสน <laughs> สร้างความสับสนในศัตรู <laughs> เอ้ยอย่ายิงกูกูแค่มาปั่นจักรยานโถเอ้ย อยู่ไหนวะ เฮ้ยโย โอเคมาเล่นแบบจริงๆจังๆมั่ง <laughs> โหมดยึดฐานจุดเดียวเหรอโอ้ก็ดีเหมือนกันนะจะได้จบไวๆ <laughs> ไวหรือเปล่า <laughs> หรือเปล่านะโอเค แม่งใช้ระเบิดไม่ค่อยจะเป็นซะด้วยดิแม่ง โอ้โหกูปาแค่นี้เนี่ยนะโอ้ โอเคทางโน้นมันได้ไปละมาไป นี่มีพาหนะเหรอ เดินอย่างเดียวเดินเท้า ไปกันไปเอ้ยไปด้วย อยากได้จักรยาน โอเคเข้าไปเข้าไป โอ้โห พี่แกซุ่มเลยฮะ เดี๋ยวใจเย็น ต้องเข้าเป็นจังหวะไปไปไป ไปเลยไปเลย เดี๋ยวรถไปจอดข้างหลังจะได้กลับมาเติมพลังได้ เข้าไปเลยเข้าไปเลย ไม่น่าจะมีเสือซุ่มแล้วล่ะ ไปไหนต่อได้อะ <laughs> ในนี้แม่งเป็นห้องอะไรไม่รู้ นะ อุ้ย หน้ามืดตาลาย มีใครมาแถวนี้ไหมครับ ข้างล่างก็มี ลงไปไหน ไม่รู้ เอ๋ เดี๋ยวขอตัวไปเก็บก่อนนะเก็บละ อ้าว โอเค ขอมาฮิวแป๊บมาฮิวโหเพียบเลย <laughs> ป่าระเบิดได้อีกโอ้โห โอ้โหเพียบ ลงแล้วครับลงแล้วครับลงแล้วครับ ไหนโผล่มายิงให้เละ มาดิ ไหนใครซ่าโผล่มายิงให้เละ เฮ้ย ต้องการฮิว อ๋อตัวใครยิงวะ <laughs> โดนยิงแบบงงๆครับปัญหาปิง โดนปิงเยอะนะฮะ <laughs> เลยโดนแบบงงๆ ไปแล้ว โอ้ยโอ้ยโดนซุ่มเอว โอ้โหแม่งมี sniper ซุ่ม เฮ้ย <laughs> มัวแต่ห่วงฮิวครับผมโดนฆ่าเลย ไป เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผิด แต่แล้วเราก็จะชนะละชนะไวอันนี้ มันมี sniper ซุ่มอ่ะ ทำไงได้ GWR 43โอ้โหจักรยานต้องมาจอดไว้ตรงนี้ เออเอาเลยเอาที่มึงสบายใจ ไหนครับ นั่น โอเคฆ่าได้ด้วยเว้ย <laughs> เดี๋ยวโดนไอ้นั่นมันชน ไปเร็ว เย้ชนะแล้วนะ ชนะไวมาก โอเค แค่นี้แหละครับสำหรับเกมนี้นะฮะผม ก็ปิงมันเยอะนะครับผม โอเค ก็โหลดมาเล่นขำๆเฉยๆนะไม่มีอะไรมากครับ ลาไปก่อนครับผม ไว้เจอกันเกมต่อไป สวัสดีครับ